ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระ ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างขว้างระเบิดไปแล้วขว้างระเบิดไปแล้ว ทำลายศัตรูให้ราบคาบ ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณพ่ายแพ้
บุกบุกบุกขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้วขว้างระเบิดขว้างขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้วขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้วขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
เวลาเรียบร้อยแล้ว ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดขว้างระเบิดขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้วขว้างระขว้างระเบิดไปแล้วขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ขว้างระเบิดขว้างระเบิดขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างขว้างระเบิดขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดขว้างขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างขว้างระเบิดไปแล้วขว้างระเบิด ขว้างระเบิดไปแล้วขว้างระเบิดไปแล้วขว้างขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้วขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ระเบิดไปแล้ว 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 ระเบิดไป ระเบิดไปแล้ว ระเบิดไปแล้ว ระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณพ่าย
ระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ทำลายศัตรูให้ราบคาบ ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดขว้างระเบิดไปแล้วขว้างขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ขว้างระเบิดขว้างระเบิดไปแล้วขว้างขว้างระเบิดไปแล้วขว้าง ขว้างระเบิดขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว ระเบิดถูกกู้เรียบร้อยแล้วภารกิจล้มเหลว
ระเบิด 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 ระเบิดไปแล้ว ระเบิด ระเบิดไปแล้ว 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 ทีมของคุณพ่ายแพ้